สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลครับของหลวงปู่ทวดครับกับเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ รุ่นเศรษฐี168นะครับ รูปแบบเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับหลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตนะครับณธรรมอุทยานนะครับ ปี 68นะครับ รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นรายการพิเศษรายการจองที่4นะครับ รายการจองที่4นะครับ ชุบเงินนะครับ ชุบเงินโบราณนะครับ จัดสร้างเท่าไหร่ครับ 999 องค์ราคาจอง 200 บาทนะครับ รูปแบบเหรียญคล้ายๆ พิมพ์หน้าใหญ่เตารีดเหมือนกันนะคล้ายๆพิมพ์เตารีดแต่เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมีอักขระเลขยันต์และโค้ด run number ครับจัดสร้างแค่ 999 เหรียญนะครับกับหลวงปู่ทวดแปดเหลี่ยมนะครับนี่ครับหลวงปู่มหาศิลาอธิษฐานจิตนะครับ จัดไปในหมวดพระเครื่องเท่าไหร่ดีครับ จาก 200 บาท จัดไปในหมวดพระเครื่องร้อยเดียวนะครับ ใครสนใจรีบเลยมีจำนวนจำกัดกับรายการจองเนื้อชุบเงินโบราณนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ